เกิน มาดิมาดิ ปับนี่ <laughs> ตายคู่โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ็บ กูแรกกูทำอะไรอยู่เนี่ย เหวี่ยงไหมเหวี่ยงไหมเอาเหวี่ยงดิ เหวี่ยง สวัสดีครับ ก็หมาที่เซิร์ฟหน่วงแฮะไปวันนั้นนะครับ วันนี้จะมาแก้มือกันโอ้โหเขาเวล65แล้วอะ ตอนนั้นมันรู้65เปล่าโอ้โหเจาะรุนแรงเหลือเกิน นะฮะเป็นเพิ่งรู้ว่าเป็นลูกกิวของกิวเพื่อนผมนะครับ กินโอ้โหโอ้โหโคตรเจ็บ <laughs> 2-1 มาพร้อมบวกโอ้โห เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเจ็บจัดจัด ใจเย็น <laughs> เฮ้ยมาดิ400กับ500นะครับตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ปกติของมากกว่าคนอื่นตลอดมารอบนี้คือ ของด้อยกว่าคนอื่นแล้วมันเป็นงี้นี่เอง เอาแล้วเอาแล้ว นี่เขาทำเป็นวิ่งผมอะ เขาฟันผมก็ตายโอ้ดีนะไม่โดนเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาแล้วเขามีอะไรไหม อ่อนให้แหละ เปล่าอ๋อ ต่อ เอานะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะโอ้โหเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบตาย โอเคครับนี่คือ Wolf 58 PVP นะครับ โอเคไว้ดูกันต่อไปกันเลย โอเค เขาแก้มือนะครับ เราก็ให้แก้นะ เรามาดูกันว่าเขามีไม้เด็ดอะไรมา นี่ดักเอ็ดปุ๊บหลบปับ ปับโอ้โหเจ็บจัดจัด โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ็บ กูแรกกูทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้ โหโอ้โห มันต้องอย่างนี้สิ เจาะโดนหมดก็เรียบร้อย และผมก็ไม่แก้มือด้วย ผมรู้ดีว่าสถานะของเรามันเป็นยังไงกัน เมื่อกี้เดินเดินอยู่ก็มีใบมาท้า PVP นะครับ แม่ลงคลิป PVP บ่อยๆมันเป็นงี้นี่เอง คนท้ากันเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม โอเคมาดูกันเลย Explorer ตั้งชื่อเป็นว่างี้ยังไงวะเจ๋งดีนะ โอเค come on come on โอ้ใส่ ดาวแดงนี่ว่า เอาแล้วไง ช้าซะด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ็บ เฮ้ยไม่ล้มไม่ล้ม ได้อยู่ นี่ยังไม่ล้มนะถ้าล้มนี่ผมขี้แตกได้เลย เอาละเตรียมตัวตายแล้วกู อุ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอ้ย โอ้ชาร์จรอละ ดีเจ็บละ ร้อย <laughs> โกงเกินมาดิมาดิ ปั๊บนี่ <laughs> ตายคู่ โหจิวด้วยนะ <laughs> พารามันอย่างนี้นะฮะผม พาราเอ็กแท็ก ใหม่ไหม เอ้ผมต้องรีบตีแล้วอะเพราะว่า เนื้อที่จะเต็มครับ ผมต้องรีบแหละ เราต้องรีบแหละ ผมจะอัดฉีดทุกอย่างที่มีใส่เขานะครับ รอดูเลย เพราะที่มันจะเต็มนะ ที่เต็มนี้ ท่านผู้ชมอดดูเลยนะ โอเคนะมาเป็นกำลังใจให้ พวกเรากันเถอะ อุ้ย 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 ผมรอ damage นั้นครับ ที่เขาฟันทีละ200นะ เฮ้ยเขาแบบเปิดเขาแน่เลย เปิดเขานี่เตรียมกดเคาน์เตอร์รอเลยนะ ได้ตีแรกเอ้ยโอ้ไม่ทัน ไม่ทัน เอาไงเอาไง เฮ้ยโอ้โห เอ้าโอ้183พอดี เป็นโชคดีนะครับทำไมเขาไม่เปิดเขาหรือ SP ไม่พองั้นเหรอ น่าสนใจ เอาอีกรอบว่ะ ได้เลย ผมว่ารอบนี้เขาเปิดเขาผมขี้แตกแน่เลย ผมขอปิดประตูนะผมจะได้แคสแบบคึกๆหน่อย อันนี้ผมกลัวเสียงดัง ได้ <laughs> รอชมผลงานเหรอ โอเค ผมไม่กล้าใช้ skill เลยครับเพราะกลัว SP หมดแล้วจะ Second Wind ไม่ทัน มาดูกันว่ารอบนี้เขาจะเหวี่ยง เขาแดงเขาอะไรก็ตามแต่ใส่ผมหรือเปล่านะ นี่เราจะฟันธรรมดาเลยอะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยโอ้โห เอาละ ยังเว้ย โอ้โห เหวี่ยงไหมเหวี่ยงไหมเอาเหวี่ยงดิ เหวี่ยงโอ้โหโคตรแรง แรงมาก โอ้โหผมคิดว่าจะ302ครั้งแล้วผมก็เคาน์เตอร์ครับ โอ้โหไม่ใช่เล่นๆ PVP อีกรอบแล้วกัน โอเคครับ 4ตายอีกแล้ว
ไม่ลองไปที่แคมป์
มีการแก้มือมากมายเกิดขึ้นในคลิปนี้นะฮะ
อยู่นะ
โอเคผมใส่เต็มเลยนะ รอบนี้ ใส่แบบไม่มีกั๊กไม่มีดูอะไรทั้งนั้น นี่ ผมว่า นี่เคาน์เตอร์ไม่ทันอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ รอแบบคอร์สแกนดีกว่า เท่ๆ ถ้าผมเก็บ SP ทันนะ โอเค เอาเลยแล้วกัน ผมรอแย่งนะ เมื่อกี้ครับผมเจอคนรับสาวเข้ากิวนะครับ รับเยอะ สนใจยกกิวไหม <laughs> ทำไม ไม่เป็นไรดีกว่า <laughs> ใจเย็น วินเขาจะฆ่าผมแล้ว ผมจะมาแย่ง ไม่เป็นไรลูกต้องดูแลลูกกิว โอเคครับ มีคนมาท้าผม PVP อีกแล้วเนี่ย ผมนี่ popular จริงๆเลยเรื่อง PVP เนี่ย เจอเอาท้าเอาท้าเอา นี่ครับ กรรมของคนที่อัดคลิป PVP ไว้เยอะนะ <laughs> มาเจอกันเลย เขาพุ่งแน่นอน นี่เราต้องหลอกหนีนะครับ แล้วก็ให้เขาพุ่งใส่เรา ไม่พุ่งว่ะ หลอกหนี อุ้ย โอ้โห สเต็ปอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้โห double step มั่วหมดแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีการคิดแผนอะไรทั้งนั้นละ ไปเลย ชึบ โอ้โห อันใหญ่กว่า เดินแล้วเมื่อย เมื่อย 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 อุ้ย ไม่โดน แหม่ เกือบหล่อแล้วนะ แลกไหม เขามีเซต RP นี่ทำไมเขาไม่ใส่วะ หรือเซตนี้เขาเจาะเยอะเหรอ ผมพูดมากจังเลยวะ เอาวะมา เราต้อง stay cool ว้าว yes เอ้า SP เหลือ6ไอ้บ้า เอาวะ เราต้องแลกแล้วครับ จังหวะนี้ เรายัง <laughs> เลือด 600 กับ อุ้ย โอ้โห เคาน์เตอร์เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห รู้เรื่องอยู่ 200 แล้ว โอ้โห ทีเดียวตาย ทีเดียวตายเลยนะ อย่าเจาะนะ เอ้ย เอ้ย โอ้โอ้ย นิดเดียว 54 ดู เมื่อกี้ความตั้งใจเหมือนกับประมาณ 80% ได้นะ แต่ผมจะลองไปตั้งใจแบบ 100% มั่ง
ไปสำหรับงานที่นี่แล้ว
มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ตั้งใจแบบไม่สนปีสนคุยอะไรแล้วนะ
จิตกล้าหาญ
โอเค
รวมพลัง ดาบเขี้ยวหมาป่าดาบเขี้ยวหมาป่า
เขาไล่จอว่ะ นี่เรายอมแลกครับ เพราะมันคุ้มกว่าเคาน์เตอร์นะฮะ อุ้ย คนนี้เขามีสเต็ปเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามีการกะจังหวะในการกะระยะ skill แล้วก็ว้าว เจาะเจ็บทำไมเขาแลกเจาะผมขี้แตกแล้วนะเนี่ย
ดาบเขี้ยวหมาป่า
อู้เขาเล่นเจาะทีละทีว่ะ เดี๋ยวก็คอร์สแกนใส่แล้วหรอก เอ้าทำไมนั่งอ่ะ นั่งเฉย นี่ครับแผนของเราคือเราจะ second win นะครับ แล้วก็จะ <laughs> ตายแล้วนั่นแหละเลือดเหลือ40แหละ กดผิดเหรอ <laughs> ได้แก้มืออีกรอบแน่เลยดูเขามึนๆนะ ใช่ครับเขากดผิดจริงด้วยนะที่เขานั่งไอ้คลิปนี้ทั้งคลิปนี่เป็นคลิปที่คนท้าหมดเลยนะ แม่ไม่ได้จอยมั่วเหมือนกับ คลิปที่ผ่านมา อันนี้เป็นสุดท้ายแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันได้ใหม่ตอนผมเวล60แล้วกันนะมีสาย C อีกอันนึงเนาะ โอเค Blood Fang
จิตกล้าหาญ
ได้ ผิด ได้ เอาจริงสุด เลย ได้มาพร้อมแล้ว อุ้ยพุ่งไม่เบา เคาน์เตอร์รัวๆ เอาไม่รัวด้วย อุ้ยโอ้โหโคตรเท่ นี่เอาจริงเอาจริงเอา warp เจ็บอะ เจาะโคตรเจ็บเลยแบบ
เคาน์เตอร์สไตร์
อุ้ยโอ้โหเรียบร้อย
ข้าขอพักสักครู่นะ
เรียบร้อยเลย โอเคครับตัดสินนะ แพ้กับจังหวะเคาน์เตอร์นั้นมันน่ากลัวจริงๆไว้เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ